สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนวันนี้ผมจะมาพูดถึงปรากฏการณ์จันทรคราสบางส่วนที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 ตุลาคม เข้าสู่เช้าวันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีมีนกันบ้าง ก่อนรับฟังก็ฝากเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องโหรชี้เหตุ ให้มีคุณภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไป ด้านดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ หากชาวลัคนาราศีมีนท่านใดเนี่ยอยู่ในช่วงที่ ตั้งใจที่จะไปขอความเมตตาขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นโอกาสที่ดีนะครับมีโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับลักษณะผู้ใหญ่ที่เข้าไปขอแล้วค่อนข้างสำเร็จเนี่ยเป็นลักษณะที่ท่านมีความนิ่งสุขุม แม้จะโดนดุนะครับโดนบ่น นิดนิดนิดหน่อยอยู่บ้างเนี่ยแต่ ท่านก็จะให้ความช่วยเหลือนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานที่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย เป็นงานที่เกี่ยวกับ ของกินอาหารนะครับ ของที่ใช้แล้วหมดไปรวมไปถึง หน้างานที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับก็จะให้คุณกับชาวลัคนาราศีมีนนะ ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ภพที่เกิดเรื่องราวเนี่ยคือภพตนุก็คือตัวเองตัวตนนะครับ ส่วนราหูเนี่ยที่ท่านมาลอยเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้ ก็คือเจ้าภพวินาศวินาศก็หมายถึง การใช้ความคิดความเครียดแล้วก็เหตุเซอร์ไพรส์นะครับ ส่วนดาวจันทร์นะครับที่ราหูท่านจะไปบดบังเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตนเองนะครับที่อาจจะเกิดเหตุตกใจมีเรื่องให้คิดให้ทบทวนนะครับรวมไปถึงของใช้ในบ้านนะครับบ้านเรือนหรือ ยวดยานพาหนะเนี่ยเกิดความเสียหายต้องเข้าไปซ่อมแซม บริวารก็จะมีเรื่อง ให้ช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังอุบัติเหตุทางน้ำนะครับการลื่นการหกล้มเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องเดินระมัดระวังนะครับ รวมไปถึงน้ำในช่องท้องท้องเสีย แบคทีเรียต่างๆเนี่ยก็จะเข้าแทรกซึม ชาวลัคนา ราศีมีนได้ง่ายนะครับมีโอกาสเป็นไข้หวัดนะทอนซิลอักเสบตรงนี้ก็ต้อง ดูแลสุขภาพดีๆนะครับ แนวทางการตั้งรับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ พิจารณาตามความเป็นจริงนะครับว่าเหตุทั้งหลายเนี่ยมันมีความเสื่อมเป็นธรรมดานะครับแม้จะมีเรื่องให้เราแก้ไขหลายจุดเนี่ย แต่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นลัคนาที่มีสติปัญญานะครับเป็นครูนะเป็นครูน้ำเพราะฉะนั้นดาวประจำตัวเราเนี่ยก็ยังได้ตำแหน่งขึ้นเป็นราชาก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่อง อาหารการกินนะครับก็ณช่วงการเกิดปรากฏการณ์ ครั้งนี้ก็ให้ทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับที่ส่งเสริมดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเรื่องของ การออกกำลังกายนะครับการเดินเหินนะเดินจงกรมหรือเข้าฟิตเนสนะครับออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายตั้งรับกับเหตุการณ์ครั้งนี้ สุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับโชคดีมีสติรอดพ้นปลอดภัยทุกท่านนะครับโชคดีครับ